หม่อนไหมไทเฮา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการหม่อนไหมไทยเฮาค่ะ
หม่อนไหมไทยเฮา
วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่หน่วยส่งเสริมหม่อนไหมจังหวัดมหาสารคามนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่อ้อม
วันนี้เราพามารู้จักกับหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมจังหวัดมหาสารคามกันค่ะ ว่าจัดตั้งขึ้นเพื่ออะไร ความเป็นมาเป็นอย่างไร และน่าสนใจแบบไหน ถ้าอย่างนั้นเราก็รอไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกนกวรรณ วรวงศ์สมคำนะคะ เป็นหัวหน้าหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมมหาสารคาม หน่วยส่งเสริมหม่อนไหมมหาสารคามแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขวาวหมู่ 17 ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งหน่วยงานของเราเนี่ยนะคะ ก็จะสังกัดกรมหม่อนไหม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะสำหรับภารกิจของหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมมหาสารคามนะคะ เราก็จะดูแลเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม แล้วก็ทอผ้าในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามทั้งหมดทั้ง 13 อำเภอนะคะ ภารกิจหลักๆของเราก็จะเป็นลักษณะสนับสนุนพันธุ์หม่อนพันธุ์ดีให้กับเกษตรกร แล้วก็ไข่ไหมพันธุ์ดีนะคะ ทั้งพันธุ์ไทยพื้นบ้าน แล้วก็พันธุ์ไทยลูกผสม ให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามทั้งหมดค่ะ หน่วยส่งเสริมหม่อนไหมมหาสารคามแห่งนี้นะคะ เดิมทีเรารวมกับศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดร้อยเอ็ด แต่ด้วยความที่ว่าศูนย์ร้อยเอ็ดนะคะ ดูแลเกษตรกรร้อยเอ็ดแล้วก็มหาสารคาม ซึ่งเกษตรกรมีจำนวนมากนะคะสำหรับมหาสารคามเนี่ยค่ะ เรามีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมหม่อนไหมตอนนี้นะคะ ประมาณ 4,700 ราย ซึ่งเกษตรกรเฉพาะในจังหวัดมหาสารคามเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ ก็เลยทางกรมหม่อนไหมนะคะ ก็เลยเห็นความสำคัญตรงนี้นะคะ ก็เลยแยกออกมาจัดตั้งให้เป็นหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมมหาสารคาม เพื่อที่จะให้หน่วยแห่งนี้นะคะ ดูแลเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามโดยตรงค่ะ วัตถุประสงค์ที่จะตั้งหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมนี้นะคะ ก็คือเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรในเรื่องของการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ แล้วก็สนับสนุนพันธุ์หม่อนพันธุ์ดี แล้วก็ไข่ไหมพันธุ์ดีให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ตอนนี้ที่หน่วยส่งเสริมหม่อนไหมมหาสารคามนะคะ เราก็จะมีบุคลากรด้วยกัน 3 คนนะคะ มีพี่ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยส่งเสริม น้องกายสิทธิ์พลบุญนะคะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่การเกษตรนะคะ ในเรื่องของการส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ ก็จะมีน้องเจ้าหน้าที่ธุรการอีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อน้องธิติพรนะคะ ซึ่งเป็นดูแลในเรื่องของทำเอกสารโต้ตอบหนังสือราชการนะคะ ก็รวมๆแล้วในหน่วยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกษตรกรในจังหวัดมหาสารคามทั้งหมด 3 คนค่ะ สำหรับเกษตรกรนะคะ ปัญหาในเรื่องของการเลี้ยงไหมของเกษตรกรนะคะ หลักๆเลยก็คือ ตอนนี้ค่ะเขาประสบปัญหาเรื่องโรคของหนอนไหม ส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่การจัดการของเกษตรกรนะคะ ในเรื่องของความสะอาดของวัสดุอุปกรณ์ในการเลี้ยงไหมค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใบหม่อน คือใบหม่อนของเกษตรกรนะคะ บางทีก็ ไม่เขาเรียกว่าไม่เหมาะสมที่จะเอามาเลี้ยงไหม บางทีก็ เขาเรียกว่าอะไรสารอาหารในใบหม่อนนะคะ เพราะว่าเกษตรกรปลูกหม่อนแล้วเขาไม่ได้มีการตัดแต่งกิ่งนะคะ ถ้าเป็นเกษตรกรที่ยังเลี้ยงแบบดั้งเดิม เขาก็จะปลูกแล้วก็ปีหนึ่งตัดครั้งหนึ่งทำให้ใบหม่อนของเขานะคะ มีขนาดเล็ก แล้วก็สารอาหารในใบหม่อนก็จะไม่เพียงพอ มันก็เหมือนกับว่าพอเอาอาหารที่ไม่ดีไปเลี้ยงไหม ไหมก็จะการเจริญเติบโตก็จะไม่ดีเท่าที่ควรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ บางทีเกษตรกรไม่ได้ทำความสะอาดจอกระด้งของเขานะคะ ให้ เขาเรียกว่าให้ ในเรื่องของการทำความสะอาดไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าบางคนก็แค่ล้างน้ำสะอาด แล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ ไม่ได้จุ่มฆ่าเชื้อโรคด้วยปูนขาวหรือว่าคลอรีนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ในบางรุ่นที่เกษตรกรเลี้ยงไหม ประสบกับปัญหาที่ว่าไหมเป็นโรคอะค่ะ ตรงนี้ก็ ทางหน่วยก็กำลังออกไปให้ความรู้เกษตรกรในเรื่องนี้ แล้วก็เพื่อให้เกษตรกรได้แก้ไขในตรงนี้นะคะ อุปสรรคในการทำงานก็เยอะแยะเลยค่ะ ส่วนหนึ่งก็ในเรื่องของระยะเวลานะคะ แล้วก็ ตอนนี้บุคลากรของเราก็มีไม่เยอะนะคะ มีแค่3คน เพราะว่าในขณะที่เกษตรกรของจังหวัดมหาสารคามก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ 4,000 กว่าคนนะเนาะ การดูแลก็อาจจะยังไม่ทั่วถึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาอุปสรรคของหน่วยส่งเสริมส่วนหนึ่งค่ะ ตอนนี้ในส่วนของการต่อยอดนะคะ เราก็จะเป็นงานในเรื่องของการ ออกแบบลวดลายผ้านะคะให้กับเกษตรกร แล้วก็การแปรรูปผลิตภัณฑ์ให้กับเกษตรกรนะคะสำหรับเกษตรกรที่เป็นกลุ่มทอผ้าในจังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้เราก็จะมีหลักสูตรแล้วก็โครงการไปต่อยอดในเรื่องของการแปรรูปผ้าไหมให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตามที่เกษตรกรสนใจนะคะ เช่น เป็นกระเป๋า เป็นหมวก เป็นแฟ้มใส่เอกสาร เป็นกล่องทิชชู่ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือในส่วนที่เกษตรกรสนใจ แล้วก็จัดโครงการแล้วก็หลักสูตรตามที่เกษตรกร ร้องขอมาแบบนี้ค่ะ คือหน่วยส่งเสริมตอนนี้นะคะของกรมหม่อนไหม เขาก็จะมีจัดตั้งหน่วยในจังหวัดอื่นเพิ่มเติมนะคะ นอกจากหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมมหาสารคามแล้ว ตอนนี้กรมหม่อนไหมก็จะมีจัดตั้งหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมเพิ่มเติมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็คือภาคอีสาน ก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของ จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดยโสธร จังหวัดหนองบัวลำพูประมาณนี้ค่ะ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะแล้วก็มีจังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีโครงการทายาทหม่อนไหมในโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีโครงการทายาทหม่อนไหมในชุมชน ซึ่งเราก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าส่งเสริมแล้วก็กระตุ้นให้เด็กๆนะคะ หันมาให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ ตอนนี้ทางหน่วยก็ลงใน Facebook ของหน่วยนะคะ แล้วก็ ให้ความรู้เกษตรกร เราจะพยายามจัดกลุ่มเกษตรกรให้มาอยู่ในไลน์กลุ่มของเราเพื่อเวลาจะประชาสัมพันธ์งานอะไรจะได้เกษตรกรจะได้รับทราบกันทั้งหมดในจังหวัดนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะไปบอกเป็นรายบุคคลมันก็คงทำได้ยาก ตอนนี้พี่ก็เลยพยายามรวมกลุ่มเกษตรกรให้มาอยู่ในกลุ่มไลน์หรือว่า Facebook ที่เกษตรกร สามารถทำได้นะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก็จะเป็น คนเฒ่าคนแก่ค่ะ ซึ่งอายุมากค่ะ แต่ว่าก็ยังมีบางคนที่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะ ที่เขาสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเข้าถึงตรงนี้ค่ะ เขาก็จะ รับรู้ข่าวสารได้รวดเร็วมากกว่าค่ะ ตอนนี้พี่ก็พยายามทำ เขาเรียกว่าทำสื่อเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรได้รู้ในเรื่องของการป้องกันกำจัด เรื่องโรคอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าการรับจองไข่ไหมในแต่ละรุ่นอย่างเงี้ยค่ะ ว่าไข่ไหมเราจะมีช่วงเดือนไหน เพื่อให้เกษตรกรได้เข้ามาสั่งจองค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เรารู้จักหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมกันมากขึ้นไหม ซึ่งพวกเรามองว่าหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมควรค่าแก่การอนุรักษ์และรักษาไว้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะสำหรับตอนต่อไป พวกเราจะพาไปดูวิธีการเลี้ยงไหมของเกษตรกรว่าจะเป็นยังไง มีความสนุกแค่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ